มีบุคคลที่จะมาแบ่งปันในวันนี้นะครับโอ้โหนี่ดูจากหุ่นแล้วโอ้โหเท่มากๆนะครับก็ ชื่อคุณจักรพงษ์ ภารการนะครับเป็นพยาบาลผู้เชี่ยวชาญทางด้านการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจนะครับน้องคนนี้เนี่ยก็ชอบออกกำลังกายนะเข้าฟิตเนสเป็นประจำนะครับเดี๋ยวให้น้องเข้ามาแบ่งปันดีกว่าว่าเฮ้ยทำยังไงที่แบบโอ้ย lean ขนาดนี้นี่มี eight pack ขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด unmute ให้ น้องนิดนึงนะครับ โอเค เปิด unmute ได้แล้วนะครับสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับได้ยินไหมครับช่วยช่วยพูดนิดนึงครับ อ่า เหมือนเหมือนไมค์เสียงมันไม่เข้าครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
อ่าได้ยินแล้วครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
ครับ
น้องจักรพงศ์นะครับเป็นยังไงบ้างครับน้องจักรพงศ์นี่ทำงานอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
อ่าก่อนอื่นก็แนะนำตัวนะครับชื่อ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยครับ
อ๋อโอเค
ห้องสวนหัวใจและหลอดเลือดครับ ครับ
อืมครับผม แล้วเอ่อ ปกติเนี่ยเป็นคนดูแลสุขภาพอะไรยังไงบ้างครับช่วยช่วยลองแบ่งปันลองลองแนะนำตัวก็ได้ครับอ่าว่าทำอะไรยังไงนะครับ
ก็ ครับ ก็ก่อนอื่นแนะนำตัวนะครับชื่อจักรพงษ์ ภารการนะครับก็เรียนจบพยาบาลจากม.อุบลนะครับ ก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์กิ่งการของเรานี่เองนะครับ
อ่า
ก็ปัจจุบันก็ทำงานเป็นพยาบาลเกี่ยวกับโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยนะครับ ก็ตอนแรกก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการออกกำลังกายนี่ก็มีเป้าหมายอยู่ว่าอยากจะมีซิกแพคนะครับแต่ว่ามันก็ยัง ก็ออกมาหลายปีแล้วก็ยังไม่ได้ถึงเป้าหมายสักทีนะครับจนมาเจออาจารย์กิ่งการอีกครั้งนะครับอาจารย์ก็ ก็ได้พูดคุยกันนะครับ ก็ได้พูดคุยกันถึงว่าเป็นยังไงบ้างสุขภาพเป็นยังไงออกกำลังกายถึงไหนแล้วนะครับก็ได้ลองชั่งน้ำหนักวัดไขมันดูนะครับก็ เห็นว่าตัวเองมีน้ำมีไขมันตั้ง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็
อ๋อรอ
งงว่า ใช่ก็งงว่าอ้าวทั้ง
รูปแรกยี่สิบเปอร์เซ็นต์อืม
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีแฟต ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็งงว่าเอ๊ะทำไมออกกำลังกายก็ออกทุกวันก็ออก ก็ไม่ใช่ว่าออกน้อยนะก็ออกประมาณวันละสองชั่วโมงนะครับก็ยัง
โหเข้าฟิตเนสวันละสองชั่วโมงนะครับ
เอ๊ะทำไม ใช่ใช่ก็ยังก็ยังงงว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ลดสักทีอะอย่างเงี้ยครับ ก็เลยมีอาจารย์กิ่งการก็มาแนะนำว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นที่ยีนเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เออเพราะว่าก็ลองลองไล่ดูลองออกกำลังกายลองไล่ดูพฤติกรรมการกินเอ๊ะมันสมควรที่จะ ไม่ไม่ไม่น่าจะมากขนาดนี้เพราะว่าออกมาหลายปีแล้วมันก็น่าจะมีซิกแพคอย่างที่คาดหวังได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยคุยกันแล้วก็เลย
อืม
ลองวัดไขมันตั้งแต่วันนั้นดูนะครับ ก็เลยตัดสินใจลองเข้าโปรแกรม ที อาร์ เก้าสิบ ดู ก็ตอนแรกก็เข้ามาปุ๊บก็ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ ก็เพราะว่าก็เคยก็เคยเข้า ก็เคยเข้ามาหลายโครงการแล้วอะครับพี่ ครับ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากก็แบบเออเออลองลองลอง
อืม เคยเคยเข้าอะไรมาบ้างบอกได้ไหมครับแบบเหมือนเคยลองกินวิตามินกินอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับหรือว่า
ใช่ใช่ใช่ลองกินวิตามินแล้วก็ลองเข้ากับหลายหลายท่านที่แนะนำอะครับ
อ่า ครับ
ครับก็ลองเข้ามาหลายอันแล้ว
แต่ว่าไขมันก็ไม่ลง
ก็ ใช่ใช่มันก็ไม่ลงมันก็มันก็อยู่อย่างนี้อยู่เท่าเดิมอะครับ
อืม
ก็ก็ก็เลยอ่าเราเดี๋ยวลองเข้าดูอย่างเงี้ยครับก็
ครับ
ก็ เข้ามาแบบไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับ พอเข้ามาปุ๊บ
อืม
ก็ทำเหมือนเดิมก็ ก็ออกกำลังกายเท่าเดิมแล้วก็ แล้วก็เข้าโปรแกรม ที อาร์ เก้าสิบ ด้วยแต่ว่าผลผลมันผลลัพธ์มันแตกต่างจริงๆนะครับ
โอ้เท่ขึ้นเลยครับ
เพราะว่า ใช่เพราะว่าตอนสังเกตได้จากตั้งแต่วันวันแรกนะครับจากรูปแรกแล้วก็จะมีวันที่เจ็ดวันที่เจ็ดแล้วก็วันที่สิบสี่วันที่สิบสี่นี้รู้สึกว่า มันจะแบบ มันจะแบบว่าตัวตัวเบาตัวเบาขึ้นแล้วแบบเริ่มเห็นร่องซิกแพคมาแล้วนะครับ
อืม
ครับแต่ว่าน้ำหนักไม่ได้ลดนะครับแต่ว่า เอ๊ะซิกแพคมันเริ่มเห็นร่องแล้วทั้งทั้งที่ตั้งนานแล้วเราออกมาเรายังไม่เห็นอย่างเงี้ยแล้วก็ทำทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆแล้วก็ออกกำลังกายเหมือนเดิมเท่าเดิม
อืม
วันละสองชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
กินก็ กินก็ ไม่ได้ควบคุมมากครับเพราะว่าปกติผมควบคุมอยู่แล้วนะครับ
อืม
ครับก็ก็กินค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับก็
ครับ
ทำมาเรื่อยๆจนครบเก้าสิบวันอย่างเงี้ยครับพี่ก็ ก็ได้ผลลัพธ์อย่างที่เห็นครับ
สุดยอด สุดยอดในรูปทางขวานี่เปอร์เซ็นต์ fat เหลือเท่าไหร่ครับเห็นเป็นแบบแปะ
เหลือเหลือสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ
สิบสามเปอร์เซ็นต์โอ้ยสุดยอด
จากยี่สิบเอ็ด ใช่ครับ ครับ แต่ว่าน้ำหนักน้ำหนักไม่ได้ลดลงนะครับน้ำหนักจากเริ่มเข้าอ่ะน้ำหนักหกสิบแปดตอนนี้ตอนนี้น้ำหนักเจ็ดสิบแต่ว่าเป็นอย่างที่รูป
ฮะ
day เก้าสิบก็เห็นได้ว่ากล้ามเนื้อมันเพิ่มขึ้นแต่ว่าไอ้ที่ลดลงนั่นคือไขมันจริงๆก็เป็นอย่างที่
อืม อืม
แนะนำก็คือก็คือดีอะครับก็ประทับใจ
ครับ
ครับ
โอ้สุดยอดเลยงั้นน้องหนุ่มอาจจะฝากบอกสำหรับคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วหุ่นยังไม่ firm สักทีหนึ่งเผื่อแนะนำอะไรให้เขาดีครับสำหรับ ที อาร์ ไนน์ตี้
แนะนำ ที เอ็น ที อะครับก็
ครับ
แนะนำว่าเออ
ลองทานดูเลย
เป็นตัวที่ เป็นเป็นตัวที่ช่วยระบบเผาผลาญเราจริงๆอะครับ เขาคือ เผาผลาญในในระดับเซลล์ระดับยีนจริงๆอะครับก็คือแบบ ไม่ได้ไม่ได้ทำให้ ส่วนอื่นที่ที่ว่าทำให้ว่าลดน้ำหนักก็คือแบบส่วนอื่นอาจจะไปลดพวก พวกน้ำในร่างกายทำให้เราเราลดแล้วเราโทรมบ้างอย่างเงี้ยแต่ว่าไขมันก็เท่าเดิมแต่อันเนี้ยคือลดไขมันได้จริงๆก็คืออย่างที่เป็นรูปอย่างที่เห็นนะครับ ครับ
อืมโอเคอ่าขอบคุณน้องหนุ่มมากๆนะครับใครเป็นสายออกกำลังกายนะเรารู้สึกรู้สึกว่าเฮ้ยออกไปยังไงมันไม่ลีนมันไม่ชัดสักทีหนึ่งก็ลองเข้าโปรแกรมดูได้นะครับวันนี้ขอบคุณน้องหนุ่มมากๆเลยนะครับที่มาแบ่งปัน
ครับขอบคุณทุกคนครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ